ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ อยากกอดแกไว้นานๆไม่ให้จากไปไหนเลย ในตอนที่อยู่ลำพังหัวใจของฉันคิดถึงเธอ แกอยู่ตรงนั้นดูแลตัวเองดีๆนะ พยายามประคับประคองอย่ายอมให้ใครมาแทนฉัน อย่ายอมให้ใครมาแทนฉัน แม้มีบางครั้งที่เราทำไม่ดีจนแกเจ็บใจประมาณนั้นจะบอกว่ารักซ้ำๆให้แกได้ยินชัดๆ รู้ตัวอยู่บ้างหรือเปล่าว่าเราคนนี้คนรักรัก
อย่ายอมให้ใครมาแทนฉัน
แกเลย
แม้มีบางครั้งที่เราทำไม่ดีจนแกเจ็บใจประมาณนั้น จะบอกว่ารักซ้ำๆให้แกได้ยินชัดๆ รู้ตัวอยู่บ้างหรือเปล่าว่าเราคนนี้คนรักรัก
ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด
แก
หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ ถ้าให้ฉันเสียแกไปบอกเลยไม่ยอมไม่ยอม แม้คนเข้ามาเป็นร้อยฉันก็ไม่มองไม่มอง อยู่ห่างกันไกลแค่ไหนแกบอกให้รอก็รอ หัวใจของฉันมันรักแค่แกคนเดียวก็พอ คิดถึงรอยยิ้มของแกที่มีเสน่ห์สุดๆเลย ถ้าเกิดได้เจออีกครั้งจะวิ่งเข้าไปและกอดเธอ ตัวเองอะอย่าเพิ่งเมินกับฉันนั้นแค่อยากเจอ ขอมอบหัวใจดวงนี้ให้แกไปให้หมดเลย ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ ก็แค่อยากจะดูแลแกให้ดีที่สุด หัวใจมันยังคิดถึงจนไม่มีที่หยุด เอ้ยหยุดให้รักแกมันทำไม่ได้เลย ที่ฉันงอแงเพราะอยากอยู่ใกล้เธอ